เที่ยวบินที่ 299 กำลังจะบินขึ้นจากพื้นในไม่กี่วินาที จนเลยความเร็ว 80 นอต นักบินไม่ทราบเลยว่าอันตรายกำลังรออยู่ข้างหน้า มีเครื่อง DC-9 ของ Northwest Airlines เที่ยวบินที่ 1482 ที่จะเดินทางไปยังพิตส์เบิร์ก รัฐเพนซิลเวเนีย หยุดอยู่ที่ริมฝั่งซ้ายของรันเวย์ และมีผู้โดยสาร 40 คนอยู่ในนั้น ในห้องนักบินมีกัปตันบิล เลิฟเลส และนักบินผู้ช่วยจิม ชิฟเฟิลกำลังหลงทางในหมอกที่หนาทึบ เสี้ยววินาทีต่อมา กัปตันบิลได้มองเห็นแสงไฟลางๆที่กำลังพุ่งออกมาจากหมอกที่หนาทึบ ทันใดนั้นนักบินผู้ช่วยก็ได้ร้องขึ้นมาว่า โอ้ซวยแล้ว นักบินพยายามหักเลี้ยวเครื่องบินไปทางซ้าย ซึ่งมีเวลาเสี้ยววินาทีเพื่อเลี่ยงการปะทะ แต่มันก็สายเกินไป ด้วยความเร็วของเครื่อง Boeing 727 ทำให้นักบินบนเครื่อง DC-9 ไม่สามารถหักหลบได้ทัน ปีกขวาของเครื่อง 727 ได้ตัดผ่านแนวลำตัวของเครื่อง DC-9 ตั้งแต่ห้องนักบินไปจนถึงเครื่อง